มีทางแก้ปัญหาเรื่องของเพื่อนแฟนปั่นหัวไหมครับ คือถ้าวันนี้ใครกำลังเจอปัญหาเรื่องนี้ เวลาที่เพื่อน มายุแยงตะแคงรั่วให้คุณมีปัญหากัน การแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่คุณลงไปด่าเพื่อนของเขานะครับ แฟนของคุณมีแนวโน้มเชื่อคนนอกบ้าน มากกว่าคนในบ้านอยู่แล้ว process คือหนึ่งครับ คุณต้องทำให้แฟนของเราเนี่ย ไม่ชอบเพื่อนเขาเองครับ จริงๆครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตผู้อื่น วิธีการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ทั้งหมด คุณต้องเข้าใจงี้ก่อน มันมีหลักการดังนี้ วิธีการสั่งจิตคนอื่น คุณว่าความคิดควบคุมการกระทำหรือการกระทำควบคุมความคิด ไอ้สีแดงข้างในเนี่ยคือความคิดครับ ในนี้คือความคิด ข้างนอกเนี่ยคือการกระทำครับ คนส่วนใหญ่เวลาต้องการให้แฟนหยุดอะไรก็ตามแต่คุณจะห้ามที่การกระทำบล็อกมันนะ อย่าไปคุยกับมันนะ อย่าไปเชื่อมันนะ อย่าอย่าอย่างนั้นอย่างนี้ คุณกำลังห้ามที่การกระทำครับ การกระทำเปลี่ยนความคิดไม่ได้ อยากให้ใครก็ตามแต่เชื่อทุกคำที่คุณพูด คุณต้องเปลี่ยนความคิดครับ เพราะความคิดเป็นตัวเปลี่ยนการกระทำไม่ใช่การกระทำเปลี่ยนความคิด ถ้าคุณต้องการให้แฟนของคุณเนี่ยเลิกเชื่อ เพื่อนแล้วเชื่อคุณคนเดียว คุณต้องกลับมาในกฎการชั่งน้ำหนักของสมองครับ ระหว่างความสุขครับ กับความทุกข์ครับ สมองมนุษย์จะเชื่ออะไรหรือไม่เชื่ออะไร มันจะมีการชั่งน้ำหนักแบบนี้ว่า ถ้าเชื่อแล้วฉันจะมีความสุขมากกว่า หรือเชื่อแล้วฉันจะมีความทุกข์มากกว่า คุณต้องทำให้เขาเห็นว่า ถ้าเขาเชื่อเพื่อนของเขาเนี่ยจะเกิดความทุกข์มากขึ้น และเขาจะไม่เชื่ออีกเลย ถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับ ราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับ คนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับครูคมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับ เพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจ อันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับหนึ่งครับ คุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์สองครับ ครูคมวางแผนเฉพาะเคส